หุ้นเทคพลังงานเล็กๆ ตัวนี้พุ่งขึ้นกว่า 24%ภายในวันเดียว และไม่ใช่แค่ราคาที่น่าตื่นเต้น แต่ยังมีข่าวดีเรื่องดีลกับ NVIDIA รวมถึงความคาดหวังครั้งใหม่จากตลาด AI ด้วย
ใช่ค่ะ หุ้นตัวนั้นคือ NVTS หรือ Navitas Semiconductor บริษัทที่ทำเทคโนโลยีชิปพลังงานขั้นสูง ที่ชื่อว่า GaNFast และ GeneSiC และตอนนี้นักลงทุนกำลังถามกันว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของการกลับมา หรือแค่เด้งระยะสั้น
วันนี้หุ้นนอกมอนิเตอร์จะพาไปล้วงลึกว่า NVTS ทำอะไร มีจุดแข็งตรงไหน ความเสี่ยงคืออะไร และที่สำคัญ จังหวะนี้ยังทันอยู่ไหมครับ
Navitas Semiconductor เป็นบริษัทในสหรัฐที่ผลิตชิปพลังงานด้วยวัสดุใหม่ GaN และ SiC แทนที่ซิลิคอนแบบเดิม GaN หรือแกลเลียมไนไตรด์และ SiC หรือซิลิคอนคาร์ไบด์ทำให้ชิปเล็กลง ส่งพลังได้เร็วขึ้น เสียพลังงานน้อยลง และไม่ร้อนง่ายค่ะ
ชิปแบบนี้ถูกใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น ที่ชาร์จเร็ว รถยนต์ EV พลังงานแสงอาทิตย์ และล่าสุดก็คือ AI Data Center ครับ
ลูกค้าของ NVTS ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dell, Lenovo, Samsung และตอนนี้กำลังร่วมมือกับ NVIDIA ในโปรเจกต์ Kyber HVDC ซึ่งจะใช้เทคโนโลยี GaN ในระบบจ่ายไฟให้กับชิป AI ที่กินไฟหนักมาก
เมื่อวาน NVTS ปิดที่ 8.47 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นกว่า 24%ในวันเดียว และระหว่างวันขึ้นไปแตะ 9.48 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใหม่ในรอบ 52 สัปดาห์ คิดเป็นการพุ่งจากราคาปิดอีก 11.9%เลยนะครับ
นักลงทุนแห่เข้ามาเพราะ 3 เหตุผลหลัก 1. ข่าวดีจากดีลกับ NVIDIA ทำให้เห็นโอกาสเติบโตในตลาด AI 2. การเตรียมประกาศ Q2 Earnings วันที่ 4 สิงหาคมทำให้นักลงทุนเก็งกำไรล่วงหน้า และ 3. การผลิตเวเฟอร์ 200 มิลใหม่ในไต้หวันกับ TSMC จะลดต้นทุนและขยายกำลังผลิตได้มากขึ้น
ไตรมาสที่ผ่านมารายได้อยู่ที่ 14.2 ล้านดอลลาร์ ขาดทุนสุทธิราว 21 ล้านดอลลาร์ แต่ Gross Margin ดีขึ้นเป็น 38.4%บริษัทบอกว่าเป้าหมายคือกำไรภายในปี 2025 และเชื่อว่าจะถึงจุด Break Even ได้ในปี 2026 ครับ
สิ่งที่ต้องลุ้นตอนนี้คือไตรมาสที่ 2 ที่จะประกาศเร็วๆนี้ จะสะท้อนดีล NVIDIA และ Backlog ที่เพิ่มขึ้นหรือไม่
NVTS เป็นเจ้าของเทคโนโลยี GaN Fast ที่เร็ว แรง และปลอดภัยกว่าชิปเดิม ตลาดเป้าหมายใหญ่มาก ทั้ง EV Data Center Solar และ Smart Charging พันธมิตรแน่นทั้ง NVIDIA TSMC Dell และอีกหลายเจ้า เทรนด์โลกกำลังขับเคลื่อนด้วย AI และพลังงานสะอาด ซึ่ง NVTS อยู่ตรงใจกลางทั้งหมด
แต่อย่าลืมนะคะว่าบริษัทยังขาดทุนต่อเนื่องและต้องใช้เงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพ Valuation ค่อนข้างสูง EV ต่อเซลล์ปีนี้เกิน 16 เท่า เทียบกับกลุ่มที่ 3 เท่า คู่แข่งในตลาดมีทั้ง Infineon ST Micro และ Texas Instruments ที่มีฐานใหญ่กว่าเยอะ หากดีลกับ NVIDIA ไม่ generate รายได้จริงในปีนี้ ราคาหุ้นอาจถูกเทขายเร็วมาก
หากคุณถือยาว NVTS คือหุ้นเทคในตลาดพลังงาน ที่ยังอยู่ในช่วงปั้นฐาน มีโอกาสเป็น Multi-Bagger ได้ ถ้าทำกำไรได้จริงภายใน 2 ปี แต่สำหรับสายเทรด อาจจะต้องระวังแรงขายทำกำไรช่วง NVTS Earnings ถ้าคาดการณ์ต่ำกว่าที่หวัง
กราฟตอนนี้มีแนวรับสำคัญที่ 7.20 ดอลลาร์ และ 5.30 ดอลลาร์ หากยืนเหนือ 8 ดอลลาร์ได้ต่อ อาจได้เห็น 10 ถึง 12 ดอลลาร์ภายใน Q3
หุ้น NVTS กำลังถูกจับตาจากนักลงทุนทั่วโลก เทคโนโลยีของเขาอาจอยู่เบื้องหลังพลังงาน AI ที่กำลังเปลี่ยนโลก
แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าคุณเชื่อในเทคโนโลยีและรับความเสี่ยงได้ นี่คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจ
แล้วคุณล่ะ คิดว่า NVTS จะไปได้ไกลแค่ไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หุ้นนอกมอนิเตอร์ ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ